เธอ เค้ามีอะไรจะบอกอะ
อะไรอะ
เออ คือว่าแฟนเก่าเค้าทักมาหาอะ
แล้วไงอะ
เค้าทักมาขอคืนดีป๊าอะ
อ๋อ แฟนเก่าคนนี้อะเหรอที่เธอเคยบอกว่าเธอรักเขามากๆอะ
ใช่ครับ
แล้วเธอตอบเขาไปว่าไงอะ
เขาไม่รู้อะ เขาสับสน กับคนเก่าก็รักมาก กับคนใหม่ก็สำคัญ เขาปวดหัวอะ เขาคิดอะไรไม่ออกจริงๆ
เธอคงลำบากมากสินะ ที่ต้องเลือกใครสักคนน่ะ เธออย่าคิดมากเลยนะ เดี๋ยวเราถอยให้เธอเอง ถ้าเธอยังลืมคนเก่าไม่ได้ เธออย่าดึงคนใหม่เข้ามาเลยนะ มันเจ็บ
ฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา